ไทยไม่ทนบุกล้างบางโจ๋พม่าป่วนประจวบตั้งแก๊งตบทรัพย์ปาบอมข่มขู่ชาวบ้านชิงหมวกกันน็อกย่านบางสะพานไม่สลดโพสต์เยาะเย้ยท้าทายตำรวจไทยจากกรณีการรายงานข่าวล่าสุดค่ะที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์วัยรุ่นโจชาวพม่าค่ะนับสิบเหิมเกริมมีการตั้งแก๊งตบหมวกกันน็อกไล่ควบอริไทยพื้นที่อำเภอบางสะพานโดยกล้องวงจรปิดค่ะก็สามารถจับภาพเหตุการณ์ขณะที่แก๊งวัยรุ่นโจชาวเมียนมานับสิบคนมีการใช้รถจักรยานยนต์ไล่ควบอริชาวไทยขณะที่พยายามจะวิ่งหลบหนีเข้าไปในบ้านก่อนที่จะมีการใช้บอมปิงปองค่ะขนาดใหญ่ขว้างใส่ทำให้เกิดแรงบึ้มกระเด็นไปโดนหลังคาบ้านสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างโดยจุดเกิดเหตุค่ะอยู่ที่บริเวณบ้านเลขที่ สามสี่สาม หมู่ที่ สิบสอง ตำบลชัยเกษม อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาต่อมาค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะพร้อมด้วยชุดพิสูจน์หลักฐานสภ.ธงชัย อำเภอบางสะพานได้มีการลงพื้นที่เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุหลังจากได้รับรายงานโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะได้มีการนำกล้องวงจรปิดที่มีการติดตั้งไว้บริเวณหน้าบ้านของผู้เสียหายไปตรวจสอบจึงทราบว่ามีรถจักรยานยนต์ค่ะจำนวน ห้า คันโดยมีกลุ่มวัยรุ่นค่ะจำนวนหลายคนมีการนั่งซ้อนท้ายอยู่บริเวณด้านหลังคนขับค่ะขณะวิ่งผ่านหน้าบ้านที่เกิดเหตุจะเห็นว่ามีจักรยานยนต์คันสุดท้ายทำการขว้างวัตถุบางอย่างเข้ามาบริเวณหน้าบ้านจนเกิดการระเบิดขึ้นซึ่งก็เป็นเหตุค่ะให้แรงระเบิดนั้นกระเด็นกระจัดกระจายสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างบริเวณด้านหน้าบ้านหลังจากการตรวจสอบค่ะจึงนำไปสู่กระบวนการจับกุมผู้ก่อเหตุรวม สิบเอ็ด รายโดยทั้งหมดค่ะเป็นวัยรุ่นชาวเมียนมาที่มาอาศัยอยู่กับญาติในฝั่งไทยบริเวณพื้นที่รอยต่อระหว่างหมู่บ้านห้วยตะเคียนโดยที่ก็มีนายจ้างในพื้นที่บางรายค่ะให้การดูแลเนื่องจากรับเข้ามาทำงานอยู่ในประเทศหลายปีจากการสอบถามค่ะนายเฉลิมชัยเปลี่ยนลีอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นผู้ถูกแก๊งวัยรุ่นโจชาวเมียนมาไล่ควบหวังทำร้ายมีการเล่าวินาทีเกิดเหตุให้ฟังว่าระหว่างนั้นตนก็เพิ่งเลิกกลับจากการทำงานเดินทางมาที่อู่ซ่อมรถของพวกซึ่งก็อยู่ใกล้กับร้านขายของชำจุดเกิดเหตุเมื่อมาถึงน้องที่อู่ก็มีการถามว่าวิ่งผ่านมาไม่กลัวโดนพม่าเตะหรอ เนื่องจากพม่ากลุ่มนี้ค่ะก็เคยมีการตบเอาหมวกกันน็อกของน้องๆไปจึงบอกให้รอก่อนที่ตนจะมีการขับรถจักรยานยนต์ย้อนกลับไปที่ศาลาชุมชนหมู่บ้านอีกครั้งก็เห็นว่ากลุ่มพม่าดังกล่าวรวมตัวกันอยู่จากนั้นค่ะเมื่อกลุ่มพม่าโจเห็นตนจึงพยายามที่จะเดินเข้าหาตนเห็นท่าทางไม่ดีจึงมีการเลี้ยวหัวรถจักรยานยนต์กลับเนื่องจากพม่ากลุ่มดังกล่าวมีอาวุธตนจึงมีการวิ่งกลับมาที่อู่เดิมขณะที่กลุ่มพม่าโจค่ะก็มีการควบรถจักรยานยนต์ตามมาก่อนที่จะทำการขว้างบอมใส่ แต่ก็อาจจะขับด้วยความเร็วจึงผิดเป้า ลูกบอมปิงปองประดิษฐ์ขนาดใหญ่ค่ะก็เลยไปอยู่บริเวณหน้าร้านขายของชำซึ่งก็อยู่ห่างกันประมาณ สามถึงสี่ เมตรจึงทำให้ตนเนี่ยรอดจากเหตุการณ์ดังกล่าวด้านนางสาวสิริกรไทยเทศผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบสอง บ้านห้วยตะเคียนและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นก็รู้สึกเป็นห่วงความไม่ปลอดภัยของลูกบ้านจึงได้มีการดำเนินการเข้าตรวจสอบเพื่อรวบรวมเอกสารบัตรแรงงานชาวเมียนมาที่นายจ้างมีอยู่ว่าเข้ามาทำงานถูกต้องหรือไม่บางรายก็มีส่วนบางรายค่ะก็มีการหนีข้ามฝั่งกลับไปหลังจากที่ทราบว่าจะมีการเข้าไปตรวจบัตรเนื่องจากไม่มีบัตรจากการบอกเล่าของชาวบ้านพบว่ากลุ่มวัยรุ่นชาวเมียนมากลุ่มนี้เคยทำการก่อเหตุค่ะในหมู่บ้านข้างเคียงมาสองครั้งมีพฤติกรรมค่ะที่เข้าไปตบเอาหมวกกันน็อกของน้องๆเยาวชนที่ใส่ขับขี่กลับจากโรงเรียนบางรายบางวันค่ะก็มีการรวมตัวกันในยามค่ำคืนมีการใช้อาวุธยาวรากไปตามพื้นผิวถนนจนเกิดประกายไฟซึ่งก็ส่งเสียงรบกวนชาวบ้านจนทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านบางรายค่ะไม่กล้าที่จะออกไปกรีดยางเพราะกลัวความไม่ปลอดภัยผู้ใหญ่บ้านมีการเล่าอีกนะคะว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยตนเองแล้วก็ผู้ช่วยค่ะระหว่างเดินตรวจพื้นที่บนศาลาอเนกประสงค์หมู่บ้านก็พบว่ามีระเบิดปิงปองจำนวนหนึ่งค่ะในสภาพถูกแกะเอาดินปืนข้างในออกเอาไปประกอบเป็นชิ้นใหญ่ถูกทิ้งเอาไว้ในถังขยะบริเวณหน้าศาลาอเนกประสงค์คาดว่ากลุ่มวัยรุ่นโจชาวเมียนมามีการนำเอาไปทิ้งไว้ทั้งนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะก็ทำให้ชาวบ้านในชุมชนบ้านห้วยตะเคียนหวั่นความไม่ปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินเนื่องจากวัยรุ่นโจชาวเมียนมากลุ่มดังกล่าวมีพฤติกรรมชอบมารวมตัวกันเป็นกลุ่มที่บริเวณศาลาชุมชนหมู่บ้านห้วยตะเคียนหมู่ที่ สิบสอง โดยชาวบ้านมีการเล่านะคะว่าเดิมเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ใช้จัดประชุมหมู่บ้านและก็ยังเป็นศูนย์รวมทางการกีฬายามเย็นในชุมชนเนื่องจากมีพื้นที่ใช้เล่นกีฬาฟุตบอลและก็วิ่งออกกำลังกายของเยาวชนในหมู่บ้านแต่ระยะหลังค่ะกลุ่มโจวัยรุ่นชาวเมียนมาก็มีการใช้เป็นจุดรวมตัวก็เลยไม่ค่อยจะมีเด็กในหมู่บ้านนะคะไปออกกำลังกายกันเหมือนแต่ก่อนโดยวัยรุ่นโจกลุ่มนี้ค่ะจะมีการใช้รถจักรยานยนต์เป็นยานพาหนะสวมหมวกกันน็อกอำพรางใบหน้าแล้วก็มีการพาพวกค่ะตระเวนไปตามท้องถนนในหมู่บ้านหากเจอวัยรุ่นชาวไทยค่ะก็มักจะชอบเข้าไปหาเรื่องโดยการข่มขู่ยึดเอาหมวกกันน็อกบ้างบางรายนะคะก็มีอาวุธติดกายบางก็มีการใช้ของมีคมยาวรากไปตามพื้นท้องถนนในยามค่ำคืนส่งเสียงรบกวนให้กับชาวบ้านในพื้นที่อยู่บ่อยครั้งจนชาวบ้านบางรายค่ะไม่กล้าที่จะออกนอกบ้านในยามค่ำคืนขณะเดียวกันค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็มีการเข้าไปส่องพฤติกรรมนะคะของกลุ่มผู้ก่อเหตุใน Facebook ก็พบว่ามีการโพสต์ข้อความค่ะท้าทายอำนาจรัฐโดย Facebook ที่ชื่อว่า นายคนใจร้ายมีการขึ้นข้อความเอาไว้ว่าไหนล่ะคนไล่จับกูอะไม่เห็นสักคนเลยมาจับหน่อยไอ้ตำรวจตึงๆอ่ะแล้วก็มีอีกหลายโพสต์หลายคลิปค่ะที่มีการลงพฤติกรรมทำตัวเป็นอันธพาลคลองถนนบอกถึงความไม่เกรงกลัวกฎหมายของประเทศไทยจนชาวบ้านและก็ผู้นำในชุมชนในพื้นที่ก็อยากจะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าไปดำเนินการร่วมแก้ไขโดยมีการจัดเวรยามตรวจตราให้บ่อยขึ้นเนื่องจากบางพื้นที่ค่ะห่างไกลชุมชนเวลาเกิดเหตุกลุ่มผู้ก่อเหตุชาวเมียนมาบางรายก็จะมีการใช้เส้นทางธรรมชาติหลบหนีข้ามฝั่งกลับไปก่อนก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีช่องทางธรรมชาติเข้าออกเป็นจำนวนมากล่าสุดค่ะเรื่องนี้กลุ่มไทยไม่ทนค่ะทนไม่ไหวอีกต่อไปนำโดยนายทรงชัยเนียมหอมประธานกลุ่มประชาพักพิทักษ์สถาบันได้มีการเตรียมเอกสารหลักฐานเข้าแจ้งความเพื่อที่จะล้างบางขั้นเด็ดขาดค่ะกับกลุ่มโจเมียนมากลุ่มนี้โดยมีการร้องทุกข์กล่าวโทษค่ะให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีวัยรุ่นชาวเมียนมาและพวกฐานหนึ่งร่วมกันกระทำการละเมิดต่อประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสามวงเล็บสองมาตราสองศูนย์เก้าขบวนการอ้างยี่สองร่วมกันกระทำการละเมิดต่อประมวลกฎหมายอาญามาตราสองหนึ่งศูนย์ซ่องโจรสามร่วมกันกระทำการละเมิดพระราชบัญญัติอาวุธเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบมาตราสี่วงเล็บสามวงเล็บสี่มาตราสามสิบแปดมาตราเจ็ดสิบสี่พระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสิบสองวงเล็บเจ็ดมาตราสิบหกมาตรายี่สิบสองซึ่งก็ล้วนแต่เป็นคดีที่ร้ายแรงค่ะมีโทษทั้งจำคุกและปรับรวมถึงต้องการที่จะผลักดันให้เอาคนเหล่านี้ออกจากนอกประเทศอย่างเด็ดขาด